ผมกล้ายืนยันได้เลยว่าตั้งแต่ปี 2000 นะครับ หลังจากผมกลับมาจากอเมริกานะครับ มีคนกลุ่มเล็กๆที่รู้จักผมนะครับ ช่วงแรกประมาณสัก100 คนเท่านั้นเองครับที่รู้จักผมในสังคมของคนรักหมาพิทบูเนี่ย พวกนี้จะสามารถยืนยันได้เลยว่าตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมานี้ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยยอม นะคือเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับ ผมไม่ชอบ เขาจะรู้ดีผมเป็นคนที่เกลียดคนมักง่าย คนเห็นแก่ได้ แล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้หน้าคนนะครับนะดังนั้นวันนี้นะครับนะ ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนี้มันพิสูจน์ตัวผมเองมาแล้วไม่รู้กี่รอบ
ฟังว่าทำไมพวกกูถึงออกมาจากมึงมึงสงสัยนะกูเห็นมึงพูดประจำว่าทำไมน้องชุดนี้ออกไปจากมึง สิ่งที่เห็นนะครับ ไปอยู่งานหนึ่ง เหมือนที่มึงทำกับวงการพิทบูทุกวันเนี้ยแต่นั่นมึงทำกับครอบครัวมึง ไปงานอยู่งานหนึ่งครับไปโชว์ตัว ก็ลูกน้องเขาโทรมาว่าช่วยมาโทรช่วยเอาหมามาโชว์ตัวหน่อย แต่ไม่มีรายได้นะไม่มีเงินนะ
เออ
ไม่มีเงินโอเคไม่กูไม่ ไปงานของมึงอ่ะกูไม่เคยเอาเงินอยู่แล้วแล้วไม่หวังเพราะถือว่ามึงทำเพื่อวงการกูคิดกันกับซันแค่นี้ เราเอาหมาไปใช่ไหมซัน ไปแม่งก็อยู่กลางเมืองอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแล้วตอนนั้นอยู่ฟาร์มด้วยอยู่โคราชตีรถกลับเอามา เราถือว่าเฮ้ยมันดีเว้ยโอกาสที่พิทบูช่วงนั้นไอ้นั่นก็เลยเอาไปโชว์ตัวเราไม่ได้คิดเรื่องเงินจริงๆ แต่มันได้เห็นสันดานคนสันดานมึงอ่ะ แล้วสันดานที่มึงสาวไส้ให้กากินคือมึงด่าคนภายในให้คนอื่นเห็นน่ะ วันนั้นเป็นวันที่หักดิบของผมเลยนะผมบอกตรงๆว่าถ้ามึงหรือใครๆสงสัยว่าผมเนี่ยที่ไม่เคยด่ามึงแล้วทำไมถึงแยกจากมึง วันนั้นคือวันที่ผมสุกดิบอ่านใจตัวเองเลยคือ บอกไม่มีตังค์แต่พอเสร็จงานปุ๊บเจ้าของงานเดินเอาเงินมาให้ 20,000 บาท
อ้าว
เจ้าของงานเดินเอาเงินมาให้ 20,000 บาทหน้านี่แบบ ซึดเลย
หน้าเหมือนตอนที่โดนเซียนพระป่ะ
ครับ
อ่า
ทางพี่ผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คุณทำให้มันถูก คุณทำให้มันถูกเงินชมรมก็มีอยู่แล้วอันนี้เพื่อนเขามาก็ต้องให้เขาได้กันบ้างเพราะมาไกล หน้ามึงเสีย แต่ตี 2วันรุ่งขึ้น มึงโพสต์ด่าครอบครัวมึงเองประจานว่าผู้หญิงที่มึงรักมีแต่ลูกแล้วมึงก็ด่าเขาแล้วมึงก็พอ2 วันมึงได้สติมึงไปลบโพสต์ใครหักหน้ามึงไม่ได้ วันนั้นกูสงสาร ครอบครัวมึงมาก มันถึงทำให้กูขาดกับมึงวันนั้นใจกูหมดเลยว่ามึงไม่ได้ทำเพื่อวงการแล้วมึงทำเพื่อตัวเองมึงไม่เคยรักใคร
กระจอก
มึงเหยียบย่ำคนขึ้นมาแม้กระทั่งคนข้างกายมึงยังไม่ให้เกียรติ มึงเลว
เออ